เรามากันในหมายเลข Angel Number 1515 นะคะ ใครที่เคยเห็นหน้าปัดนาฬิกานะคะ แสดงตัวเลข 1515 ฟังทางนี้ค่ะ 1515 คือสิ่งที่ Universe นะคะ หรือว่า Guardian ของคุณ นางฟ้าของคุณกำลังจะบอกกับคุณว่า ตอนนี้นะคะมาถึงระยะเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ และการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงนั้นนะคะ ให้คุณค่ะ ตั้งรับให้ดีๆนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งเหลือเฟือไม่มีที่สิ้นสุดมาให้คุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นใครเห็นตัวเลข 1515 นะคะ เตรียมรอรับการเปลี่ยนแปลงแห่งความโชคดีได้เลยค่ะ
Angel Number Cards นะคะ เครื่องมือที่จะพาคุณไปสู่การถอดรหัสตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ในทุกแง่มุมของชีวิตและจิตวิญญาณ ใช้สำรับนี้นะคะเป็นเครื่องมือในการให้คุณค่ะ สามารถที่จะเรียนรู้เปิดเผยทุกๆขั้นตอนในชีวิตนะคะ โดยราคา Angel Number Cards ค่ะ จะมีคอร์สวิธีการอ่านไพ่ด้วยนะคะ เพียงแค่ 1,999 บาท สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้านะคะ หรือว่าทักเข้ามาที่ @Mutelugy ค่ะ ค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ กับช่องของครูนุนนี่ เพราะคุณมีพลังในการสร้างปาฏิหาริย์ทุกๆวันค่ะ